ไก่บ้านย่างรสเด็ดสุดแซ่บของดีที่ใครกินแล้วก็ต้องร้องว้าว เข้ามาในร้านก็ได้กลิ่นหอมของไก่ย่างลอยมาเลย เพราะเขาย่างให้หนังนั้นเกรียมๆกรอบๆสัมผัสเนื้อนุ่มๆ แล้วการหมักนั้นถึงเครื่องถึงรสกินเข้าไปนั้นคือฉ่ำมากๆ ยิ่งได้กินกับส้มตำปูรสจัดจ้านถึงใจ รสชาตินัวๆแบบนี้แซ่บสุดกินคู่กับข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไปแบบจุกๆ อีกจานที่เกินคาดก็คือผัดไทยเส้นจานเครื่องล้นๆสูตรลับของทางร้านเน้นให้เครื่องเยอะใส่มาแบบจัดหนักจัดเต็ม รสชาติกลมกล่อมแบบพอดี โรยพริกเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยแซ่บคือดีไม่ไหว ปิดท้ายมาด้วยยำผักกูดที่หากินได้ยาก ผักกูดสดๆลวกมาแบบกรอบๆน้ำยำเปรี้ยวหวานกำลังดี ฟินมากๆ ที่นี่คือร้านอาหารอีสานแบบเน้นๆเลยนะทุกคน ทุกจานคือรสชาติดี แต่ที่ติดใจที่สุดก็คือไก่ย่างอร่อยจริง ใครมาเที่ยวแถวภูเรือต้องแวะมาร้านนี้ให้ได้ ร้านใหญ่เป็นทางผ่านไปที่เที่ยวต่างๆ และสะดวกสบาย ปักหมุดร้านนี้ไว้ได้เลยกับร้านไก่ย่างภูเรือ ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ตรงข้ามกับตลาดสดภูเรือ มาภูเรือต้องตามมากินดู